สวัสดีค่ะพบกับ channel เป่ายิงชู วันนี้นะคะจะมาทำ reaction 2 อันเลยนะคะทุกคนสำหรับ789ภารกิจคริสต์มาสปีนี้ร้องไปแต่งไปนะคะ แล้วก็789จับของขวัญวันคริสต์มาสกล่องไหนจะเป็นของใครมาดูกันเลยนะจ๊ะทุกคนก็คืออันนี้คือ 2 วันกับ 1 วันที่แล้วน้องเขาได้ปล่อยมานะคะ ทุกคนค่ะก็คิดถึงน้องๆมากเลยนะคะ คือกุ้งเนี่ยไม่ได้ไปงานนะคะเสียดายมากคือกุ้งติดภารกิจพอดีนะคะสำหรับงานที่น้องๆเนี่ยไปโชว์ตัวที่สยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะทุกคนก็เสียดายมากเลยนะคะ แต่วันที่ 19 ขอไปแก้ตัวนะคะ ทุกคนก็คือว่าน้องๆอโปนะคะ น้องเจแล้วก็น้องชีสเนี่ยก็คือไปงานเหมือนกันนะคะงั้นก็กุ้งจะไปหาน้องๆนะคะ ทุกคนก็คือไปแก้ตัวนั่นเองนะจ๊ะคิดถึงน้องมากเลยกุ้งนะคะ เป็น main น้องอเล็กซ์นะคะ ทุกคนจะบอกว่าคือน้องกลุ่มเนี้ยเราก็รอติดตามเหมือนกันนะคะ หวังว่าเขาจะได้เดบิวต์ในภายในปีหน้านะกุ้งก็คือเฝ้ารอเหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วก็จะบอกว่าน้องมีความสามารถทุกคนเลยนะคะ แบบไม่ว่าจะเป็น main dance ที่ชัดมาก main ร้องที่แข็งแรงนะคะ ทุกคนแล้วก็สายแรปนะคะ ก็คือน่าจะเป็นพี่มินทุกคนในอันเนี้ยพี่มินน้องเฟรมอะไรอย่างเงี้ยน้องออโต้เนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าจับตามองนะคะ ทุกคนสำหรับกลุ่มนี้นะคะน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังไงต้องรอติดตามนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะมีผลงานให้เราดูในตอนไหนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมน้องๆกันนะคะ ทุกคนเรามาดูน้องๆกันนะจ๊ะทุกคนสำหรับภารกิจคริสต์มาสกันนะคะ ทุกคนไปค่ะเรามาดูกันเลย โอเคค่ะนับ1 2 3ไป เย้ สนุกมาก
แล้วในวันนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับอะไรธีมทุกคนเห็นธีมไหมวันนี้เป็นอะไรลอยกระทง
คริส ลอยกระทง
สีแดงสีแดงตรุษจีน
ไม่ใช่ครับวันนี้นะครับคือเราเนี่ยได้รับข่าวพิเศษหรือว่าภารกิจพิเศษจากซานตาคลอส
เอ้ย
ซานตาคลอสรุ่นใหญ่เรียกว่ารุ่นใหญ่ของบริษัทเรา
เออ
เรียกว่าทุกคนน่าจะพอเดาได้อยู่ว่า
พี่ยง
ในบริษัทเราใครจะเป็นซานต้า
ใช่
และไงดูภารกิจจากซานต้าเขาว่าไง
เออ
เท่าที่เห็นของตกแต่งกับต้นคริสต์มาสผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าเราจะทำอะไรกัน
ฮาโลวีนไง
เออ
ช่วยได้มากเลยครับขอบคุณมากทุกคนก็น่า
ชอบชอบต่างหูอโปมากที่สุดทุกคนคือเลิศเกิน
จะรู้อยู่แล้วนะว่าเรามาทำอะไรวันนี้เราจะมาตกแต่งกันฮะ
โอ้ยจีซัง
แต่ว่าตกแต่งธรรมดามันจะง่ายเกินไปเราก็ต้องมาร้องเพลงกันอยู่แล้ววันนี้
โอ้ย
นี่ดังนั้นวันนี้กฎก็คือในขณะที่เราตกแต่งเนี่ยต้องส่งตัวแทนหนึ่งคนออกไปร้องเพลงต่อเนื่องห้ามหยุดเด็ดขาด
อ้า อื
พอถึงแบบเนื้อที่เราจะต้องไปร้องเราก็สลับไปร้องแล้วคนที่มาร้องก็สลับมาตกแต่งต้นคริสต์มาส
ม อ่า
ห้ามไม่ dead air เด็ดขาดไม่งั้นเราจะแพ้เลย
อ๋อ
บทลงโทษคือ
โดนซานตาคลอส
ใช่
เลยโดนนี้ ตุ้งตาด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 า
น่ารักอ่ะ
ต้นคริสต์มาสนี่จะต้องแบบสวยที่สุดใน789
จริง
ไอ้
และต้นนี้เราก็มอบให้กับทุกคนด้วยนะครับ
เย้ น่ารักมาก
ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย
Mr. Everything เหรอ
เราจะไม่รีบนะ
กิฟ
รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอขนาดไหน
ออโต้
ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้
ของดีมาก
เวลาฉันใกล้เธอ
ที่ไรใจ
อันนี้โอเคไหม
น่ารัก
ที่ไป
เธอ
จะรู้ไหมว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง
ร้องดีมาก
ก็คือฉันนี่ไงไม่ใช่ใครไหนใคร
เฮ้เฮ้ฉันรอมานานแล้ว
แต่แบบที่คนรักเขาทำ
น่ารัก
จะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม
มา
ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
Mr. Everything
Mr. Everything
หล่ออ่ะ
Mr. Everything Mr. Everything Mr. Everything Mr. Everything
หล่อ
จะเช้าจะสายบ่ายหรือเย็นหรือตอนไหน จะมีอะไรเรียกฉันเลย จะไปหา
น่ารัก ทุกเวลา สนไม่ไหว
เธอจะรู้ไหมว่ามีใครสักคนเขารอ
ที่จะดูน่ารัก
ทุกอย่าง
ฮู้
คือฉันนี่ไงไม่ใช่ใครไหนใคร
ต้องดีมาก
รอมานานแล้ว
ยังไง
ดูแลแบบที่ อ่ะพร้อมกัน
ฉันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ น่ารัก
ทำให้เธอทุกเรื่องเลย
ให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม
เขาความรู้สึกของกุ้งค่ะ
Mr. Everything ให้เธอ
อเล็กกุ้งมีป้าย standee อเล็กด้วยอ่ะทุกคนไม่ได้เอามาอวด <laughs> ใส่ต้มหูแล้วหนึ่ง
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหม
เอ้ย
แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม
ฮู้ฮู้
ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
ลองดีมาก Mr. Everything เออ Mr. Everything
Everything Mr. Everything
ดาว นี่คือแต่งเสร็จแล้วใช่ไหม
Mr. Everything ให้เธอ
เย้
เยี่ยมจริง
อ้าว
เยี่ยมจริง
อ้าว
เอามาทุกคนมาเราดู
น่ารักมาก
สำรวจต้นไม้ของเรา
ทำไมคอเป็นอย่างนี้นะตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ก่อน อันนี้คือต้นคริสต์มาสมีเพิ่มแล้วใช่ไหม
คือตอนนี้ต้น
ชอบต่างหูอโปมาก
ว่าเป็นตัวรอง
ใช่
โอ้ย
แล้วพับไปไหนหมด
นี่ เอาไปครับทุกคนแล้วนี่คือต้นคริสต์มาสที่พวกเราตั้งใจมอบให้กับทุกคนแล้ว
เย้ love ครับ love love
เดี๋ยวเราต้องแบบว่ามีการแบบว่า presentation ธีมในการตกแต่งแต่ละคนคิดยังไงที่เอาอะไรมาใส่ต้นคริสต์มาส
อ่า
ต้นคริสต์มาสผมนะนี่ผมแต่งสวย
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่
หน้า
โอโบว่ามันเป็นยังไงผม
คนแรกเลยใส่ไอ้นี่เลยสีม่วง
อ่า
เฮ้ย
แล้วผมวิ่งไปร้องเพลงเลย
เป็นต้นไม้ที่หลากหลายแล้วก็มีหลายสีสันนะครับเรียกว่าเป็นการตกแต่งที่
เหมือน character เรา
มั่วเลย
<laughs>
เราเป็นคนที่หลาย character
น้องเฟรมโตเร็วมาก
ก็มีหลายสิ่งของที่อยู่ในนี้มีทั้งกล่องมีทั้งกล้วยนะคะตรงนี้
เอ๊ะ นั่นกล้วยเหรอลูก
มีเขาเรียกลูกอะไรนะพี่
ลูก candy
ลูกอมลูกอมอะไรอาจจะลูกน้ำ
ใช่ แล้วก็จะมีกวางเรนเดียร์นะคะแล้วก็จะมี Snow White
เก่งมากเลยอ่ะ
แม่
ไง
เมื่อกี้ใครเป็นคนติดดาวอ่ะชิสกิ
เฮ้ย
ฉันชีส
ตอนแรกมันติดไว้ตรงกลางต้นด้วยเพราะว่าที่อื่นเขาติดบนต้นหมดแล้วไงไม่ใช่อะไรชีสตอนแรกนึกว่ามีบันไดติดไม่ถึงกัน
ชีสน่ารักมาก <laughs>
เดี๋ยวว่าเรามาให้คะแนนกันดีกว่าอ่ะพี่มินคนเดียวพี่มินคิดว่าภาพรวมยังไง
พี่มิน
เนื่องจากตัวเองโตที่สุด
พี่ว่าดีนะดีเลยนะ
พี่ว่าดีนะ
ดีนะ
ดีครับดีก็เต็มก็มีเต็มแค่ไหนก็เต็มแค่นั้น
เอ้ย
และอย่างที่พี่มินให้คะแนนไปนะครับพี่มินแล้วก็คนดูก็น่าจะชอบใจกับต้นคริสต์มาสของพวกเรา
ชอบโลก
นั่นแหละครับเราก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ชอบต้นคริสต์มาส คนนี้มากเลย <laughs> เย
แล้วพวกเรานะครับก็หวังว่าพี่ๆทุกคนนะครับจะชอบไอ้ต้นคริสต์มาสที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกคนเลยนะครับ
้
ใช่ครับ
ชอบครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ ฮัลโหลครับ
เสียงหล่อมาก ยังไง
ภารกิจยังไม่หมด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตายแล้วครับทุกคนภารกิจยังไม่หมดแค่นี้
ทำไม
จะเป็นยังไงต้องรอติดตาม
เฮ้ย
ตอนต่อไป
รอ
โอเค
สำหรับเลิกงานยาดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
น่ารัก เย้ น่ารักมาก ตึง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  ซนมากสุดๆ น่ารักมากค่ะทุกคน จบไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับภารกิจคริสต์มาสปีนี้ร้องไปแต่งไปนะคะ ก็คือเป็นเพลง Mr. Everything นะคะของพี่บิวกิ้นนำมาร้องนะคะ ก็ถือว่าน้องๆร้องเพราะมากเลยนะทุกคนแล้วก็แบบว่ามาแบบว่าสามัคคีคือพลังมากเลยนะคะ ก็คือทุกคนจะมีช่องว่างในการที่จะแบบหยุดเลยนะคะ ไปต่อกันค่ะทุกคนเราไปดู789จับของขวัญวันคริสต์มาสกันดีกว่าเนาะไม่รอช้าค่ะทุกคนเราไปกันต่อเลย มาจ้ะทุกคนพูดต่อเลยไปค่ะเริ่มเลยค่ะนับ 1 2 3 ไป
สวัสดีครับพวกเรา789
เมื่อกี้เห็นนะโป น่ารักที่คาดผมลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ น่ารัก
ก็หลังจากภารกิจเมื่อกี้นะครับผมที่เราแบบไปตกแต่งเขาเรียกว่าอะไรอะต้นไม้
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่านะ
ครับทุกคนเราก็ได้รับภารกิจจากซานต้าต่อเลย
ยังไง
ภารกิจนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็เลยแบบว่าไปซื้อกันมาหมดเลยตอนนี้ อันนี้ก็เป็นแบบว่ากล่องของขวัญพวกเรา
ว้าว
เราก็จะมา จับฉลากกันครับผม
อุ้ยชอบพี่มีนมากเลยอ่ะ โบน้อยโบแดง
ซื้อกันใช่ไหมครับ มันจะมีกฎว่าเราต้องซื้อของขวัญที่เริ่มต้นด้วยอักษรชื่อของตัวเอง มีงบอย่างน้อย100 บาทครับ
100 บาท
เราจะมี กระดาษเล็กๆเล็กๆบนต้นไม้ แล้วก็มาจับกันว่าใครได้ใครบ้าง
เป็นชื่อเป็น
ใช่อันนี้เป็นชื่อของเราไงตื่นเต้นนี่ใครอยากได้ของใครไหมอ่ะ
นี่อยากได้ของออโต้
ทำไมถึงอยาก
เฮ้ย
เพราะว่าของโต้มันหนักไง
ดู
จากการแพ็คแล้วแบบค่อนข้างน่าจะรีบแต่มันดูใหญ่
ค่อนข้างน่าจะรีบ
ดูโบสองอันอะที่ไปหยิบมาจากช่อดอกไม้ของวงบัสนะจ๊ะถูกเลยถูกเลย
อ่ะเราจะเริ่มจับจากใครดี
เฮ้ย
เอาเริ่มเลยเหรอ
อุ้ยพี่มีนน่ารักอ่ะ
สูงสุดก็ได้ยกมือสูงสุด
ยกมือสูงสุด
โอ้ยจับแล้ว
ชอบดอกชอบโบเขาสีแดงมากเลยนะคะโบรักสีแดง
ที่อยากได้
เฮ้ย
ของใครอ่ะ
ของเจอะ
ว้าว
ของผมคือจอจานเลย
เจจอจาน จานเหรอ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นของที่เจชอบด้วย
อะไรอ่ะ
ครับมอบ
เอ้ย
ขอดู
เปิดเลยเปิดเลยเปิด
เลย
อ่ะฝากถือฝากถือ
เปิดเลย
เปิด
บาเลงบาลองเซียก้าเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันอยู่ลึกเหมือนกันนะเยลลี่
โอ้โหมีอะไร
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกูต้องกูไงพี่
นี่คือ จอจานครับจองกุ๊กเขา
การ์ดจองกุ๊กเหรอ
ที่ว่าตัวเองชอบแล้วก็อยากได้ด้วยแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยก็จอจานนี่จองกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมา
ดีอ่ะ
ดีอ่ะ
ต่อไปเป็นผม
ทุกคนต้องไปดูเจตอนเต้นเพลงเซเว่นนะคะ แบบมีเสน่ห์มากๆ สุด
ต่อไปเป็นเจ
เอาละ
ขอบคุณครับ
ๆอย่าจองกุ๊กคาดไม่ถึงอยู่นะ
เพราะรู้สึกว่าผมอยากได้ของออโต้
มันหนัก
เพราะว่ากล่องน้องดูแบบดูเอ้ยหนักนี่
เป็นจานเป็นชาม
ตัวสั่น
เปิดเลยเปิดเลย
ได้ชื่อนี้แล้วก็ขอกลับ
Oppo หรือเปล่า เป็นโทรศัพท์หรือเปล่า
อย่าเลย
โอ้ยพี่
ชี้เหรอชี้เหรอ
ชีสชอช้าง
อันไหนชีส
นี่อันนี้ของผม
โอ้
อุ้ยใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่มาก
ชีสชอช้างเป็นอะไรได้บ้าง
ขออนุญาตแกะ
ช่อดอกไม้
อุ้ย
ชีสใบไหม
คือถ้าใบเบอร์ก็คือรู้เลยอ่ะ
อ่า
มากเลย
<laughs> ชามเหรอสแตนเล่อะ ช้าง ตุ๊กตาช้าง น่ารักอ่ะ
ผมพูดตรงๆนะว่าผมอยากได้ของยูแอบมากระซิบกับผมนิดนึงว่าแบบว่าของผมอะได้มาไงก็ได้ใช้แน่นอน
เฮ้ย
ปีที่แล้วเป๊ะ
<laughs>
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะสั้นๆก็คือตอนแรกแม่ดอกไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยไปซื้อกับแม่ดอกเพื่อนธีมคือสีเขียวแม่ดอกก็เลยไปหาอะไรแบบช็อกโกแลตที่มันเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้ไหม
เราหมดละ
ไม่
มันธรรมดาไป
ต้องซื้อของใหญ่ๆ
ก็เลยซื้อแตงโมมา
จริงปะเนี่ย
ไว้ได้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เหงามาก
ชีสน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็แล้วกันอันนี้แล้วกัน
เฮ้ยตื่นเต้นจัง
ผมบอกแค่ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่สวยที่สุดในกลุ่มเรา
อาโปอยู่แล้ว
พี่อโปครับ อุ้ยกล่องใหญ่
น่ารักอ่ะ
อุ้ยอันนี้
ว่าเนี่ยเคยใช้เป็นแบบเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตลอดเวลาแบบไปออกกองข้างนอก
ผมไม่
cushion เหรออาโป อาโปออ่าง
ตื่นเต้นทำไม
<laughs>
เยี่ยมเดี๋ยวดูเอง
เอ้ยมา
อ่า ผ้าห่มออ่างไงอ่ะ
พี่เอาชอบใส่
อาห่มจ้า อ้าวไว้ห่ม
หลังจากนี้
เลยเหรอ
ก็จะได้ผ้าห่มไปนอนที่กองนะครับ
น่ารัก แค่แบร์ด้วย คิดเก่งมากเลยอ่ะ
อโบอโบ
ของพี่ยู
จับไม่ได้ของพี่เหมาะมาก
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
นี่ตรงกลางนะ
ไม่เอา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 
โอโบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้า
ผมบอกว่า
อะไรอะไร
อะไร
เฮ้ย
ผมบอกว่าอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังอ่ะ
อะไรอะไร
คะแนนพี่สาว
เจ๊หูดับไปแล้วตอนนี้
อะไรอะไร
คะแนนพี่สาว
น่ารักอ่ะ มันเล็ก
รู้อยู่
ไม่ใช่เลย
น่ารักอ่ะ Octopus
หมวกเลยอันเนี้ยหมวกเลยหมวกได้เลย
น่ารักอ่ะ
พี่โบแล้วไม่ใช่ตัวละกันอยากได้ของยูตานาเบ้
ไอ
หวัง
อ่า
ของพี่อเล็ก
ดูเหมือนจะเป็น
ต้มหูสวยมากลูก
โอ้ย
จีซังจีซังถอดเหล็กดัดฟันแล้วหล่อมาก
ที่นายจะไม่มีวันทายถูกเลย
โอ้ย
ยังไงก็จอจานแน่
จอจาน
เป็นรูปจินวุกเลย
หนังสือเหรอ
เอาละ
จังสือ What is this
จังฟูด
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรหนังสือ
น่ารักอ่ะ
อ๋อแบบว่าเป็น
จระเข้
เย้
พี่ไปจับ
อยากได้ของพี่มินกับอเล็ก
เอ้ย เอ้ยยังไงเอ้ยเอ้ย
อีสานกันฟิน
ใครอ่ะ
อยู่
อะไร
อเล็ก
อันนี้เหรอ
มันคือสิ่งที่ทะลุกันได้
กระจก
คืออะไร
อเล็ก
รูปเหรอ
อัดอุบอัดอุบ
อาร์ต
อัดอุบ
อาร์ตพูดเก่งมาก
ระบายสีกันระบายสีกัน
น่ารักอ่ะ
ไวมาก
R R R E
รักเขาค่ะ
พี่อะไรอยากได้ของใครครับ
อยากได้ของ
อย่าได้
ของยูแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ยจะปั่น
ไหนบอก
อันนี้แล้วกัน
เฮ้ยยูออกแล้วมั้งอย่างเงี้ย
แน่เลย
ของเฟรม
เฮ้ย ของน้องจิ๋ว
ไว้ก่อนที่จะเปิด
นี่คือมิสเตอร์จิ๋วนะคะ
เอ้ย
เลยเฟรม
ติ๊กเกอร์เหรอ
figure
เฟม figure เก๋มาก
ยัง
อุ้ย แพงนะเนี่ย ว้าว เฮ้ยน่ารักมาก
ใช่ใช่
ดีงาม
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันดี
ไม่ได้
เย้ อุ๊ยอเล็กชอบ figure เหรอลูก
อ่ะบนสุดเลย
อ่า
คืออะไร
ไม่ดอกชัวร์เฮ้ย
โต้เปล่า
ดูผิดเหรอออโต้เหรอ
พิว
นี่ของขวัญของขวัญ
ไม่เป็นไรเราดูผิดอาจจะดีเหตุผลที่ซื้อมาเนี่ยคือมันอยู่ในปัจจัยสี่นะสิ่ง
โอ้ย
โอ้โหสิ่งจำเป็นเลยเหรอ
เล่าก่อนว่าพี่ยูอ่ะเขาเป็นคนที่หัวเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่
วิทยาศาสตร์
สเต็ปฟิวมาหมดเลย
ยา ยา ยาดม ยาลม ยาหมอง ยาแก้เจ็บคอ
เมื่อเช้าเห็นอยู่ตรงข้ามกัน
แม่ดอกแม่ดอกแม่ดอก
ออโต้
เหมาะสำหรับพี่ยูเลยขนาดนั้น
ขอให้พี่ยูได้อีก
ขอให้พี่ยูได้อิด
เปิดก่อนเปิดก่อนคุกกี้กล่องแดง
ออโต้ ออโต้
นี่ไง
ออ่างดินน้ำมัน
พี่ยูเองยอดไม่เป็นไรงานฝีมือขอยืมหน่อยไม่ไหวแล้ว สบายใจ
พี่เกิน
รู้เลยอ่ะ
โล่งใจมาก เหลือพี่มินกับพี่แมท
ของพี่โต้ได้อีกแล้ว
คือถ้าโต้จับได้พี่แม็กคือโต้
ออ่างดินน้ำมันอ่ะ
เราก็เลือกว่าอยากได้ของแมนหรือของพี่
ได้ของพี่มินมันใช่นะ
อ่า
ไม่ถ้าออโต้จับของพี่มินพี่ก็ได้ของตัวเอง
<laughs>
เสียใจเลย
เออว่ะ
มี
จริงเหรอแล้วแม่ดอกได้ของตัวเองเหรอ
แม่แลกกันไหม
อันเนี้ยก็คือมันเป็นของที่โตจะแบบได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
คืออะไรอ่ะอยากรู้กันสองคนสิ
อะไรมันใหญ่รู้กันสองคน
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มาแต่เสื้อ
โอ้ย
แบบอาริ
หล่อไม่ได้สิมันต้องสุ่มไม่ใช่เหรอ
ถูกโจทย์เลย
เย้
แมดดอกไหนเราเปิดที่ของใครนะ
เปิดรีวิว
ของที่ตัวเองซื้อมาให้ตัวเอง
ต้ามีโทรมาบอกว่าแมดดอกอยากสลับของขวัญ กับซานต้าหรือเปล่า
โอ้ย คืออะไรอ่ะ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ความเสี่ยงดูว่า
กล้าไหม
ต้องเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
เป็นพี่เนี่ยพี่จะเสี่ยง
อืม
ผมจะเสี่ยงเพื่อผู้ชมนะครับ
นี่
เราจะได้รู้ว่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
เออหันหลังหันหลัง
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ซานต้าของเราหวังดีกับพี่แมนมาก
ใครนะ
มาแล้วนะคะ
คุกกี้
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เชิญถ่ายรูปได้นะครับเชิญถ่ายรูป
ซอง300
ไม่คือพี่พูด
ยินดีด้วยค่ะ
แต่ว่าผมต้องมาเฉลยกันว่า
เฮ้ย
ต้องเอาให้ซานต้า
อาจารย์ได้อย่ามาเปิดนะครับ คือในเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ยน้องหมาเหรอ
ขอบคุณครับผม
เอ้ย
คือในเนี้ยมีซอง300 บาท
อุ้ยปังมากได้เงินนะคะเลิศเกิน
จากแถวบนแล้วกันครับ
จากพี่ที่ได้เป็นอัลบั้ม เจจองกุ๊ก
ปังมาก
เป็นอาอม
อาห่มอันนี้คือเลิศเกินอ่ะ
ผมได้ซีเรียลได้ซอง300 บาท
ว้าวเลิศตรงนี้แหละ
เป็ดจระเข้ครับ
เย้
คนนี้ได้ accessory
accessory เต็มเลยแม่แขวนเสื้อค่ะ
ไว้แขวนเสื้อนะลูก
figure นะคะ
น่ารักเดี๋ยวเอาไปอีกนะคะอเล็ก
ของซันได้ชุดระบายสีของพี่เลยครับ
เอ้ย
ของเฟรม
ของเฟรมนะ
นี่อันนี้ไปตึงสุด
ถ้าไหลอ่ะก็จะมีทั้งยาดมแล้วก็
ยาลมยาหม่อง
ที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
อย่า
ได้เป็น octopus
โอ้ยน่ารักมาก
ตุ๊กตาตุ๊กตาแสดงอารมณ์
แล้วก็จะเป็นที่ระบายอารมณ์
เลือดจะเป็นทรงผม
คนน่ารักเลยอ่ะ
ได้ช้างครับผม
เย้
นี่อันนี้ตึง
ผมได้ผลงานมาจากอาจารย์ออโต้ อาจารย์ออโต้ที่เอาอ่างเอาอ่าง
อ๋ออ่างดินน้ำมันอ่ะ
ที่พวกเรามาแลกกันครับผม
น่ารักมาก
ครับผมก็ตอนนี้นะครับสำหรับ mission ที่ซานต้านะครับ ได้ให้พวกเรามาก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เย้
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน Merry Christmas
น่ารักมากเลยอ่ะ
Merry Christmas Merry Christmas
ตอนนี้เรามีภารกิจที่เราต้องตามหา ของจับฉลากใช่ไหม ต้องเข้ามาในร้านหนังสือใช่ไหมถ่ายก็ถ่ายหนึ่งสองสามเลยคือดินน้ำมันก็จะประมาณนี้แหละออกอ่าง
โอเคตอนนี้ผมก็ได้แยกจากโตแล้วก็มีสองช้อยมีหมาสกี้
อีเกีย
แล้วตัวนี้
ออ่างตัวโอนี่มัน ทำไงดีนะผมก็คิดถึงแบบสัตว์ตัวโอแล้วตัวแรกที่คิดได้ก็คือปลาหมึกนะครับออคโตปัสเป็นของขวัญที่น่ารักมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากว่าใครจะได้นะครับ
ตอนนี้ก็มาหาของที่เป็นออ่างนะครับผมเจอตัวเลือกดีกว่าละ มันเป็นชุดระบายสีเป็นอวกาศด้วยตรงออ่างสุดๆนะครับ
น่ารัก
จากที่เราได้จบแล้วนะครับโปก็ไปพินิจตรึกตรองมาแล้วโปคิดว่าสิ่งนี้สามารถใช้งานได้จริงคือผ้าห่มนั่นเองนะครับ
อาห่ม เลิศ
ตรงโจทย์ก็จริงก็เลยเอาช้างมาเลย
ชีสช้าง
ไม่ก็จะจานคิดว่าจะซื้อของที่มัน relate กับแบบจระเข้คนอื่นน่าจะคิดไม่ถึง
สิ่งที่เฟรมกำลังจะซื้อ
สุดยอด
figure ทุกคนคิดว่าเฟรมจะเอาไปสุ่มกี่ตัวดีตอนนี้อาม่าก็เลยหยิบมาตัวหนึง
อุ้ยน่ารักมาก
จะซื้อของที่เจอยากได้แล้วก็เจชื่นชอบด้วยคิดว่าน่าจะเป็นอัลบั้มของพี่ชายสุดที่รักนะครับจองกุก
นี่
ถ้าลองคิด สิ่งที่ต้องน่าจะต้องใช้บ่อยๆเอาเป็นว่าผมจะหยิบยาที่คิดว่าน่าจะใช้บ่อยๆใครได้ไปรับรองว่าจะไม่ป่วยแน่นอน
ปังมาก ว้าว จบแล้วเหรอ เฮ้ยกุ้งจะบอกว่ากุ้งชอบ vlog ของน้อง789 trainee มากเลยนะคะ789 Survivor นะทุกคน กุ้งจะบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ แต่ละคอนเทนต์ไม่บูดไม่อะไรเลยอ่ะชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็น้องๆน่ารักมากๆเลยสนุกกันมากเลยทุกคนกุ้งจะบอกว่ากลุ่มนี้คือ energy ดีมาก energy บวกมากเลย จริงๆนะทุกคนแล้วแบบทุกคน joy แบบม่วนจอยสุดๆเลยนะคะกุ้งชอบมากตั้งแต่แบบแต่งร้องไปแต่งไปแล้วนะคะร้องเพลงแบบพี่บิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาแบบแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงามนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆ และนี่ก็คือแบบว่าจับของขวัญนะคะของกันและกันก็คือเป็นอะไรที่กุ้งอ่ะอาจจะอึ้งสำหรับออ่างดินน้ำมันนะคะ ของน้องออตโต้ที่กุ้งโอ้โหฉีกสุดๆนะจ๊ะแล้วก็แต่ละคนคือเจจองกุ๊กนี่ก็เป็นอะไรที่อึ้งเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะอ๋อเป็นจองกุ๊กเป็นแบบเจเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เลิศมากน้องมีจินตนาการที่สูงมากเลยนะคะ figure กุ้งก็เล่นอยู่เหมือนกันสำหรับน้องเฟรมนะคะ เก่งมากนะแล้วก็ของพี่มินก็จะเป็นแบบไม้แขวนเสื้อใช่ไหมเลิศเกินแต่ละคนนะคะแล้วสุดท้ายก็คือที่อึ้งที่สุดก็คืออะไรรู้ป่ะคะทุกคนอาห่มอาห่มค่ะทุกคน ผ้า <laughs> คือน้องอาโปคือออ่างใช่ไหมและนี่คือเป็นอาห่มอะทุกคน คือขำไม่ไหวนะจ๊ะแต่ละคนจินตนาการสูงมากนะแล้วก็น่ารักกันมากเลยนะคะรอวันที่น้องเดบิวต์มากๆเลยนะคะทุกคนคือกุ้งอ่ะติดตามนะคะแล้วก็จะไปด้วยนะแล้วก็จะคอยติดตามน้องๆนะคะทุกคนยังไงก็ดู reaction เรื่อยๆนะคะกุ้งก็จะมาทำเรื่อยๆค่ะทุกคนไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่ทำนะคะคิดว่าจะทำอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ก็อาจจะแบบอาจจะ late หน่อยนะคะทุกคนเพราะมีหลายอย่างให้ทำเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าหากล่าช้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ